นี่ไงเพิ่นก็ยังย่างอยู่นี่
อ่าจากนี้ไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งวางกระเป๋าอย่าเพิ่งวางรองเท้านะครับอย่าเพิ่งวางสัมภาระตัวเองนะครับอย่าเพิ่งวางนะครับให้ถือก่อนนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมช่องจ้าเกอีสาน Channel คือเก่าครับ มาเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้งครับ
มีหลายตำบล
อำเภอพุทธไทยสงฆ์ยกมือครับ พุทธไทยสงฆ์อยู่ต่อนางรองอยู่ต่อผ้าอรพิมทับทิมโกเมนเลยครับพุทธไทยสงฆ์เข้าต่อเลยครับ
ถ่ายรูปไหม ฮะ
อันนี้รำทั้งจังหวัดเลย
อ่า อำเภออื่นใจเย็นสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการสับสนนะครับเพราะว่าวันนี้สิบสามอำเภอ นะครับวันนี้สิบสามอำเภอ ไหนนางรองยกมือ อ่านางรองอ่ามือลงพุทธไทยสงฆ์พุทธไทยสงฆ์ต่อท้ายนางรองครับ
ไป ไป ฮะ คนอย่างเยอะ ไป
อำเภอที่สามอำเภอคูเมืองครับอยู่ไหนครับยกมือหน่อยอำเภอคูเมือง อ่าคูเมืองไปต่อพุทธไทยสงฆ์ครับ
นี่เขาจะเริ่มถ่ายรูปกันแล้วไปเข้าขึ้นไป
อ่าคราวนี้นางรอง นางรองขอต้อนรับให้เดินหน้ามาหน่อยครับมา มาเดินหน้ามา
อ๋อนี่ดินี่งั้นที่เป็นว่าแต่งตัวแต่งตัวจังซี่เนาะ แต่งตัวที่แบบมันคืออันนั้นนี่ที
วันนี้ส่วนราชการจังหวัดไม่มีนะครับ อ่าถ้าไม่มีจะเริ่มต้นที่อำเภอนางรอง อ่าเชิญด้านนี้ครับส่วนราชการระดับเชิญด้านนี้ครับ เชิญด้านนี้ครับหัวหน้าส่วนจังหวัดเชิญด้านนี้ครับส่วนราชการจังหวัดเชิญที่ผมครับ เชิญที่ผมครับส่วนจังหวัดครับเชิญที่ผม
ฮะ น่าจะเต้นพักเต้นหยังเพิ่นละมั้ง
ส่วนราชการจังหวัดเดี๋ยวเชิญที่ผมเลยนะครับเชิญทางนี้นะครับทางนี้ก่อนนะครับ
ฮะ เพิ่นร้านติเพิ่นนั่งกินหยังกันอ่ะ
ทางนี้ก่อนนะครับ ทางนี้ก่อนนะครับส่วนราชการจังหวัดครับเชิญครับทางนี้ก่อนนะครับ
นี่เลยมีคำแปลอยู่ โอ้ ระวังล้มนะ อย่างชัน ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยดีนะไม่มาตอนนั้น นี่ที่เขาที่เขาแบกขึ้นมาใช่ไหมเนี่ย เนี่ยที่มันมีสี่อันนะ ฮะ
ทั้งกว่าอยู่
ปาดคนอย่างเยอะ ถ่ายไหม ไป ยังยังไปไป ไม่เห็นไม่เห็น
มีความมีความสูง
ได้ป่ะ ได้ไปไม่รู้ หึ
ขออนุญาตนะครับ
โอ้ข้างบนก็เยอะอะ
คูเมืองปะคำนะครับถัดจากปะคำเป็นหนองหงเป็นโนนดินแดง
นี่ไง
นาโพพระพลาชัย โนนสุวรรณชำนิบ้านใหม่ชัยพจน์บ้านด่านและแคนดง
กำลังงามเลยจ้ะ
นางรองยกมือเต็มแถวแล้วนะครับ พุทธไทยสงฆ์ครับ โอเคครับ
ฮะ
คูเมือง โอเค ปะคำครับ อ่าต่อจากคูเมืองนะครับ ถัดจากปะคำเป็นหนองหงครับหนองหง หนองหงยกมือหน่อยฮะ โอเคเห็นลำไรนะครับ ถัดจากหนองหงเป็นโนนดินแดง ถัดจากโนนดินแดงเป็นนาโพครับนาโพ
ฮะ เออแต่แต่พระอาทิตย์
อยู่ไหนเอ่ยนาโพ
อันนี้แล้วอะ ก็พระอาทิตย์บ่เห็นนี่ละ
และนาโพเสร็จพระพลาชัยครับ กำลังขึ้นไปนะครับ ให้ขึ้นไปตั้งแถวก่อนต่อท้ายแถวไปยาวๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะขยับแถวใหม่นะครับในวันนี้ครับ
จ้อย
ถัดจากพระพลาชัยโนนสุวรรณครับโนนสุวรรณ โนนสุวรรณยกมือหน่อยฮะ โอเคโนนสุวรรณนะครับขึ้นไปต่อนู้นเลยครับเดินอ้อมไปก่อนเลย ต่อไปเป็นชำนิครับ โอเคชำนิต่อจากโนนสุวรรณบ้านใหม่ชัยพจน์
มันเขาจะถ่าย ชำนิชำนิ
ต่อท้ายจากชำนิบ้านด่าน โอเคและแคนดง
เอา
โอเคครับ
เดินรอบอ่ะ อ่ะ เดินไหน ไปข้างในก็ได้ แสงเริ่มลงพอดี
อ่า ส่วนราชการจังหวัดนะครับเดินหน้า
ฮะ
ไปหน้าเลยครับ ส่วนราชการจังหวัดนะครับเดินหน้ามาครับ
อ๋อ ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ แสงไฟแสงไฟ แสงไฟ
แสงไฟมาจากไหน
นั่นนะ นี่อย่างคือ
แต่เหมือนพี่ไอ้นั่นบอก
อืม
จริงๆนะ
นี่คืออย่างอ่ะ
พระอาทิตย์จะมอง
โอ้พี่เอข้างในพี่เองามด้วยเหรอพี่ ประวัติศาสตร์ สวยงาม เจ้าไปยืนวะ เจ้าไปยืนฮะ หึ
ทำไมอ่ะ วันนี้เราจะไปอยู่แล้วนี่
โอ้ยหลับตาพอดี หนึ่งสองสาม ใส่อันนี้มันบ่นี่ไหม โอ้เพิ่นว่าขาตั้งกล้องเพิ่นคือขาตั้งกล้องเพิ่นคือเท่จัง โอ้ลืมเอาแสงหน้าจอขึ้น ครั้งแรกที่เคยเข้ามาครับ สวยงาม ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ